สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้จะเป็นของฮานอย เป็นจังใด เป็นจังใดพ่อแม่พี่น้องบาดนี้ถามเนี่ยก่อนถามก่อนก่อนสิว่ากราบสวัสดีฮานอย <laughs> ก่อนสิว่ากราบสวัสดีฮานอย เป็นจังใดของน้องดาดาพารวยคนสวยในซอยแตก3ตัวตรงๆรอบ VIP มีไผใดไผตามเพิ่นบ่ มีใครได้ใครตามของน้องดาดาพารวยคนสวยในซอยไหมคะ แตกสนั่นหวั่นไหวเข้าตรงๆแบบไม่มีเงื่อนไขผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจด้วย คอมเมนต์มาเด้อแต่ถ้าใครยังไม่ได้วันนี้เอาใหม่ วันนี้เอาใหม่ของเพื่อนเข้าไปรอบเฉพาะจิตอยู่เด้6776แล้วก็มาแตกรอบ VIP เนาะ มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่กราบขอบคุญขอบคุณน้องดาดาที่ให้ตัวเลขแนวทางมาบ้างทั้งสองกราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็เลขทุกตัว ให้มาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเขามีหลุดเนาะค่ะเนาะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจของเซียนเซียนและก็ดารามาดาม นำเนเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะ อันผู้ใดได้ผู้ใดตามดีใจด้วย แต่ถ้าใครยังไม่ได้ยังไม่ตามเอาใหม่วันนี้เนาะเอาทุนไว้ก่อนก่อนสิไปลาวพัฒนาและลาวสามัคคีเนาะ ดาดาพารวยคนสวยในซอยให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย8กับ9 2ตัว3หางอ่ะ8กับ9มาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง2ตัว3หางก็จะมี8 9 9 0 3 4 3ตัว3หาง3 8 9 3 9 0 2 3 4 2ตัวเน้นไป1หาง เพราะว่าเน้นให้หางเดียวเพราะว่าเอาตัววิ่งตัวรูดเพิ่นบ่เน้นมามันมีหน่อยเน้นหมดทุกหางแหละพ่อแม่พี่น้องอ่ะแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของดาดาพารวย ดีใจกับผู้ที่ได้ผู้ว่าท่านใดมื้อนี้ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องแค่3หางนึงเฮา เอาทุกหางแหละเนาะเอาทุกหางวันนี้วันใหม่ไปใหม่ แคปหน้าจอไปต่อบาทนี่เป็นของล็อกจิกพารวย เป็นได้แฟนคลับล็อกจิกพารวยคงจะหายใจคล่องแล้วเนาะเพราะว่า ไอ้ลาวพัฒนาบ่ค่อยไปแล้วเพิ่นก็ ผู้ตามฮานอยก็ตามมาตลอดก็ถือว่าเดินดีอยู่ฮานอยเนาะแฟนคลับของล็อกจิกพารวย ล็อกกิ๊กพารวยให้มาของเพิ่นแตก3รอบ รอบเฉพาะจิต76ตรงตรง มาต่อด้วยรอบพิเศษ95ตรงตรง ปิดท้ายด้วยรอบปกติ59ไม่ตรง แต่เข้าตัวเน้นตัวเจาะ มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง ล็อกกิ๊กพารวยให้มารูดเรารูด <laughs> 4 นอยถึง5 นอย4กับ5 2ตัว4หาง40 41 50 51เบิ้ลจะเป็น44 55 3ตัว3หาง450 451 445 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่4หางเดียวเม็ดเดียว450แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของ ล็อกกิ๊กพารวยแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของแมวหน่อยนำโชค เป็นของแมวหน่อยนำโชคเมื่อวานของแมวหน่อยนำโชคเข้าไป เอา รอบเฉพาะจิตคือไปเขียนจังซั่น รอบเฉพาะจิต อัน13ลางเด้คุณมาดาม13ลางตัวค่ะ นี่เด้ของเพิ่น13ข้างล่างตัวโอ้ยเจ้าไปเขียนเก้าจังใด อันนี้มื้อใดนี่ เจ้าจังไปเขียนจังสั้นเบิ่งใหม่ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเขียนไว้ในสมุด โอ้ยจะเป็นตัวนี้นี่นี่ จังแมนอันนี้เจ้าไปเขียนอีหยังนี่คุณมาดาม5 7 6 3 1ล่างโอ้ยเจ้าแม่ของเพิ่นเขา สร้างเป็นเนาะเจ้า ผู้ใดเป็นแฟนคลับแมวน้อยนำโชค เพิ่นไปรอบเฉพาะจิต31ตรงๆแล้วก็รอบกาชาด29สันตัวเป็นกาชาดเขียนผิดนี่ อันนี้จังแมนหมานบ่บานนี้มีผู้ใดน้ำเพิ่นบ่แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณคนดีมีน้ำใจ เพราะว่าเมื่อวานซืนของแมวน้อยนำโชคแตก3ตัวแล้วก็แตกสนั่นหวั่นไหวทั้งบนและล่างอะไรประมาณนี้แหละ ของอัน คุณนาน่าเนาะนาน่าจัง เพิ่นฝากมาเป็นกำลังแรงใจของแมวน้อยนำโชคแล้วก็ของดารามาดาม เพิ่นแบ่งปันมาให้น้ำใจ ยังบ่ทันได้โอนให้แมวน้อยนำโชคเด้อเมื่อวานไปธุระทำภารกิจ ก็เลยบ่ทันได้ส่งสลิปให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อกราบขอบบุญขอบคุณคุณนาน่าที่ให้ น้ำมกน้ำใจมาให้ มาให้แอดมินของทางช่องมาดามเนาะเพิ่นสิได้มีกำลังใจทำงานกันต่อไปพ่อแม่พี่น้องอ่ะสิ่งดีๆแบ่งปันกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆแมวน้อยนำโชคให้มาวันนี้รูด4 นอยถึง5 นอย5กับ7 2ตัว4หาง51 59 4 71 72ตัวกัน ตัวกัน 53 52 เมื่อวานมาดามได้เบิ่งให้เพิ่นบ่ล่ะมันมีบ่ตัวกันเพิ่น ลืมเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอากันมีก็ขอโทษขออภัย สองตัวเน้นไป สามหาง เน้นไปที่51 71 72 สามตัวเน้นหมดเลยพ่อแม่พี่น้องมีสองหางเนาะอ่ะกราบขอบบุญขอบคุณแมวน้อยนำโชคที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งช่องกราบขอบพระคุณหลายๆ และไปต่อเป็นของใคร เป็นของดารามาดาม ของดารามาดามกลับไปรอบ กาชาด 5335พ่อแม่พี่น้อง กาชาด3553แล้วก็ไปรอบสามัคคี3773มื้อนี้มื้อใหม่ไปใหม่ผู้ใดสิไปกับดารามาดามมาไปนำกัน มาดามให้ สองตัวก็จะมี10 12 13 14เบิ้ลจะเป็น11สามตัวสามหางโซ310 314 112สองตัวเน้นไปสองหาง เน้นไปที่10 14สามตัวเน้นเม็ดเดียวหางเดียว310แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดาม แล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มเนาะค่ะเนาะ เป็นของเซียนหนุ่ม เซียนหนุ่ม เข้าไปรอบพิเศษ4884เข้าตัวเน้นตัวจอแต่เข้าตัวกลับ ผู้ใดเป็นแฟนคลับดีใจด้วย วันนี้วันใหม่ไปใหม่ เซียนหนุ่มให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย1กับ2 2ตัว4หาง10 12 20 30เบิ้ลก็จะเป็น11 3ตัว เอาปัด22คือบ่เอาให้เพิ่นล่ะ โอ้ยเพิ่นให้22มานำเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นให้22มา เบิ้ลก็จะเป็น11 22 3ตัว3หาง120 130 112 2ตัวเน้นไป2หาง เน้นไปที่20 30 3ตัวเม็ดเดียว120เด้อค่ะเด้อเอาแคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของใครกราบขอบคุญขอบคุณเซียนหนุ่มที่ให้ตัวเลขแนวทาง มาว่างทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ ต่อไปเป็นของเลขลับนางฟ้าเพิ่นไปรอบสามัคคี37ตรงๆเด้อค่ะเด้อผู้ใดเป็นแฟนคลับอ่ะมาไปต่อจับตามอง เลขลับนางฟ้าให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย3กับ4 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี32 34 42 41เบิ้ลก็จะเป็น33 44 3ตัว3หาง3 4 2 3 4 1 3 3 4 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่34 32เอ้ย34 42พ่อแม่พี่น้อง3ตัวเน้น2หางเน้นไปที่3 4 2แล้วก็3 3 4ค่ะเอาแคปหน้าจอผู้ใดสิตามของเลขลับนางฟ้าเนาะแล้วไปต่อเป็นของชอเชษชัยเป็นของนุ่มหน่อยหนามนคนรูปรออ่ะกราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้าที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทางส่องกราบขอบพระคุณหลายๆของชอเชษชัยเข้าไปรอบเฉพาะกิจเนาะไปที่3 6776เนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่พ่อแม่พี่น้องใครจะตามของชอเชษชัยเตรียมตัวแคปหน้าจอชอเชษชัยให้มารูด4หน่วยถึง5หน่วย6กับ7 2ตัว4หาง60 61 70 71เบิ้ลจะเป็น66 77 3ตัว3หาง670 671 667 2ตัวเน้นไป2หางเน้นไปที่7รูดที่7เน้นไปที่70 71 3ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว670แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครเมื่อวานลืมลงแนวทางในทางกลุ่มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ่ายรูปไว้แล้วออกไปทงหน้าไปเบิ่งเพิ่นดำหน้าบ่ลงแนวทางบัดนี้อินเทอร์เน็ตอยู่ทงหน้าบ่มีซะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกลับมาแล้วว่าเสียงไล่ดังปิ้งปังปิ้งปังเอ้ามาเบิ่งแอดมินว่ามาดามไม่ได้ลงแนวทางเหรอวันนี้พะนะกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกราบขอโทษขออภัยหลายๆหมู่บ้านนี่ฮานอยกับลาวสามัคคีเนาะได้มาลงคำว่าแม่นเจ้าของลงไปแล้วเจ้าของมาดามนี่ล่ะค่ะว่าแม่นลงไปแล้วพ่อแม่พี่น้องจนว่าบอก FC ว่า FC ทักมาว่ามาดามบ่ได้ลงแนวทางบ่มื้อนี้เอาลงไปแล้วเด้อล่ะค่ะพะนะโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อขอโทษขออภัยเพื่อนๆในกลุ่มเนาะ ผู้ใดสิตามซองสุวรรณขอโทษขออภัยของซองสุวรรณบ่ผ่านหมู่บ้าน วันนี้วันใหม่ไปใหม่ซองสุวรรณให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 9 กับ 1 2 ตัว 4 หาง 2 ตัวก็จะมี 9 1 9 2 1 2 1 3 เบิ้ลก็จะเป็น 9 9 1 1 3 ตัว 3 หาง 9 1 2 9 1 3 9 9 1 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 1 2 1 3 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 9 1 3 แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มากะบ่ไปเนาะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ขอโทษขออภัยแฟนคลับเลขมีที่มาวันนี้วันใหม่ไปใหม่ เลขมีที่มาให้มารูด 4 หน่วยถึง 5 หน่วย 7 กับ 6 6 กับ 7 2 ตัว 4 หาง 6 2 6 3 7 2 7 3 เบิ้ลก็จะเป็น 6 6 7 7 3 ตัว 3 หาง 3 ตัวก็จะมี 6 7 2 6 7 3 6 6 7 2 ตัวเน้นไป 2 หาง เน้นไปที่ 7 2 7 3 3 ตัวเน้นหางเดียวเม็ดเดียว 6 7 2 ค่ะ เอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มากราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มา ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาว่างทั้งสองเนาะกราบขอบพระคุณหลายๆ คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ